เปิดคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งสำหรับประชาชนรอบ สอง นะครับ และมาซ้อมลงทะเบียนกันท้ายคลิปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมเอาละครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ สอง ซึ่งก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกว่า สองจุดสาม ล้านสิทธิ์นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีเยอะเหมือนกันนะครับ โดยคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในครั้งที่สองนี้ได้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นประชาชนสัญชาติไทยนะครับ อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในวันที่ลงทะเบียนนะครับ มีบัตรประจำตัวประชาชน และไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรอบ สอง จะต้องเป็นผู้ที่ไม่ถูกตัดสิทธิ์จากการลงทะเบียนรอบแรกนะครับ ซึ่งใครที่ลงทะเบียนรอบแรกแล้ว และได้รับสิทธิ์นะครับ มี เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์แต่ไม่ไปใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันจนถูกตัดสิทธิ์นะครับ ก็ไม่สามารถลงครั้งที่สองได้นะครับ นอกจากนั้นก็คือคนที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ช็อปดีมีคืนด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาซ้อมลงทะเบียนคนละครึ่งกันก่อน ก่อนอื่นนะครับให้พิมพ์เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จากนั้นถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วก็จะมาแตะคลิกที่ตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ แล้วก็เลือกที่สีแดงนี้นะครับสำหรับประชาชน จากนั้นก็จะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนนะครับ ก็อ่านดูข้อกำหนดรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ ติ๊กเลือกที่ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นครับผม แต่ยืนยันครับผม จากนั้นก็มากรอกข้อมูลสำหรับเพื่อที่จะลงทะเบียนนะครับ ซึ่งก็มีมีไม่เยอะมากครับ ก็จะเป็นคำนำหน้าชื่อเป็นนายนายนางสาวและอื่นๆนะครับ ชื่อก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ นามสกุลก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน จากนั้นก็กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกเลขรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับโปรดกรอกสองหลักแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และสิบหลักหลังเป็นตัวเลข จะขอจะกรอกผิดก็ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าตัวสองตัวสองตัวแรกนี่ส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ให้ดูให้ดีแล้วก็กรอกให้ตรงนะครับ จากนั้นก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ เลือกปีเกิดเลือกเดือนเกิดแล้วก็เลือกวันที่ครับผม ถ้ามีเดือนเกิดและปีเกิดก็ติ๊กตรงนี้แหละครับหรือถ้ามีเฉพาะปีเกิดก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ สำหรับการติดต่อและยืนยัน โอ ที พี นะครับจำกัดการลงทะเบียน หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับหากมี G Wallet ในโครงการชิมช็อปใช้สามารถระบุเบอร์เดิมนะครับเพื่อความสะดวกในการยืนยันตัวตนของแอปเป๋าตังถ้าใครที่เคยมี G Wallet ในการลงทะเบียนชิมช็อปใช้อยู่แล้วก็ให้ใช้เบอร์นั้นนะครับก็ พิมพ์เบอร์ของตัวเองเข้าไปครับ จากนั้นก็ถ้ามีอีเมลนะครับก็ให้พิมพ์อีเมลของตัวเองถ้าไม่มีก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ตรงไหนที่มีดอกจันนี่จำเป็นต้องเติมโดยเฉพาะนะครับถ้าไม่มีดอกจันก็ไม่ต้องเติมนะครับ จากนั้นก็ คลิกเลือกที่ลงทะเบียน จากนั้นก็จะมีรหัส โอ ที พี ส่งเข้ามาในมือถือที่เรากรอกเข้าไปนะครับแล้วเราก็เอา โอ ที พี นั้นไปเติมในช่องแล้วครับแล้วก็กดส่งให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการใช้งานได้เลยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม